อ่ะมาดูลูกนี้ลูกนี้ก็สวยนะคะ โอ้ผิวพรรณเขาดีจริงๆเลยนะคุณชายโชคอนันต์นะคะผิวพรรณดีมากเลย สวยจริงๆอันนี้มี5ลูกนะคะ มีอยู่5ลูกเนาะ5ลูก อันนี้ก็สวยนะคะอันนี้มีอยู่4ลูก แต่สวยงามจริงๆนะคะเนาะไม่มีผิวพรรณไม่มีกระเลย ปล่อยตามธรรมชาติจริงๆนะคะไม่ได้ทำอะไรเลย สวยจริงๆเลยรุ่นเล็กก็มีอีกละ รุ่นเล็กเขาก็มีอีกละเห็นไหมมันมีหลายรุ่นนะคะ กำลังติดลูกอีกติดช่ออีกรุ่นเล็กก็มีรุ่นใหญ่ก็มี